Try me, I deserve it. No time to have you lurking. You make a like, now you don't like it. You know I dealt with you the nicest. Nobody touched me in the right. Just get ready for work, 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 work. To me, I be work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work.
แน่นอนเลยนะคะอาชีพวันนี้นะคะก็คืออาชีพขายสแลนบังแดด
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เร็วๆดิเจลูกค้ารอแล้วเจ
ลูกชายฉันนะทีแกฉันนะไม่อยากจะพูดหรอก
การเอางานเลยให้เรียนก็ไม่เรียนจะเอาแต่เมีย
เอาแต่เมีย อีก้อยข้างบ้านท้องไป2 คนละฉันละปวดหัว จัดเลยจัดเลย มึงให้ควยใครมึงให้ควยใครอะมึงให้ควยใครมึงให้ควยใครมึงให้ควยใคร ผิดที่แล้วผิดที่ปีนไปแล้วตำรวจมาปีนตำรวจมา
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะตุ๊ดจ๊อบอีก EP หนึ่งนะคะวันนี้
ใช่ค่ะ
แน่นอนเลยค่ะอาชีพวันนี้นะคะก็คืออาชีพขายสแลนบังแดด
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ไม่ใช่ใช่ถูกแล้ว
นิว
อีดอกอันนี้คือจะเป็นร้านที่ครบวงจรหมายถึงบอกว่าบางทีคนอาจจะคิดว่าเปิดก๋วยเตี๋ยวมันง่ายมึงเข้าใจบางคนขายก๋วยเตี๋ยวมันเยอะเขาก็เลยมีผัดไทยแทรกเข้ามาด้วยซึ่งผัดไทยก็อาจจะแบบเสียดุลพินิจทางการน้ำอีกก็เลยขายน้ำด้วยซึ่งร้านนี้จะเป็นแบบ3อย่างที่มันเรียงกันเลยไปดูว่าถ้าทำ3อย่างอ่ะในร้านเดียวเนี่ยมันจะขายได้ไหมหรือว่ากำไรมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะยากลำบากแค่ไหนเราก็ต้องไปดูชื่อร้านว่า
ทีละ เส้น
หมายถึงให้กินทีละเส้นนะกินเยอะแต่ท้องอืดเนี่ย
ให้มาเยอะก็เป็นวิกกูอีกอะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านทีละเส้นแล้วทำไมถึงชื่อว่าทีละเส้นล่ะคะ
TRA ต้อยรีอ้วนเป็นแค่ทีละ
ทีละ
เราขายเส้นก็เติมเส้นลงไปเป็นทีละเส้น
อ๋อน่ารัก
ไม่ได้เข้าใจยากก็คือ
เขาเข้าใจง่ายกันหมดมีมึงอะเขาใจยากอยู่คนเดียวตอนนี้
กูไม่เข้าใจเลยตอนนี้
ขายมานานหรือยังคะ
เพิ่งเปิดเมื่อ6 เมษายนค่ะ
เอาเพิ่งเปิดอะคะ
ใกล้หรือยังคะใกล้จะขยายกิจการแล้ว
ขยายกิจการขยายกิจการ
วันนี้จะมาลองเป็นลูกมืออันดับแรกพวกหนูต้องทำอะไรบ้างคะ
ของไปจ่ายตลาด
จ่ายตลาดเตรียมของแล้วก็มาต้มน้ำอ่ะงั้นเริ่มจากไปจ่ายตลาดก่อนเลย
เมื่อกี้เนี้ยครูขำมากเลยที่บอกว่าอ๋อถ้าจะขายก๋วยเตี๋ยวต้มน้ำก่อนเลยต้มน้ำก่อนเลยไม่ต้องทำอะไรเลย
อย่างแม่สามคนเป็นผู้หญิงหมดเลยเนี่ยแล้วเวลาแบบมีคุณลุงมายืนเฝ้าเรา
ไปแต่ตลาด
ไปเร็ว
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ตลาดเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะมาเตรียมซื้อของซื้ออุปกรณ์ไปทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผัดไทย
เพราะว่าจริงๆร้านเขาจะเด่นอยู่2อย่างก็คือจะมีผัดไทยกับก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็ต้องดึง2แม่มาเลยบอกว่าก๋วยเตี๋ยว1คนผัดไทยคนหนึ่งมีร้านประจำอยู่แล้วไหมคะในนี้
มีค่ะ
มีร้านประจำอยู่แล้วไปถึงแค่สั่ง
คือร้านประจำนี้ที่ไม่ใช่ร้านขายพวกอุปกรณ์นะร้านหวยค่ะ
เอาไปแม่เอาพาไปดูหนูอยากรู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกก็ต้องไปซื้ออะไรก่อนคะ กุ้ง
กุ้งนี่สำหรับผัดไทยใช่ไหม
อันนี้คือร้านประจำเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ปกติจะใช้กุ้งไซส์ไหนคะคุณแม่
2 4 2 5
แต่วันนี้ให้25ไปแต่
คิดราคา24ลดได้ไหมคะ24ซื้อบ่อยนะ วิธีการดูกุ้งต้องดูยังไงแม่
เอาตัวแข็งๆนะคะ
ตัวนี้ได้ไหมแข็งๆนี้ก็แข็งนะ
แข็งผิดปกติ
ถ้าเลือกอันนู้นมาแต่คิดราคาอันนี้ได้ป่ะ
แบบนี้ก็หัวนิ่ม
แข็งแล้วแข็งแล้ว
เอาแข็งแล้ว
ร้านไหนแม่ร้านอะไรต่อ ร้านหมูป่ะ อันนี้ก็ต้องซื้อหมูเป็นหมูอะไรคะหมูสับหมูชิ้นสันนอก
สันนอกนี่เอาไปทำอะไรอะคะ
สันนอกทำเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวแต่อันเนี้ยสันขวานค่ะ
อันนี้สันนอกไอ้อีปิงบอกเป็นอะไรนะ
สันขวาน
แต่จริงๆคือเป็นคนสันดานค่ะ
ปกติค่ะ150วันนี้ลดเหลือ
160
ปกติหมูที่ขายนี้เป็นหมูจริงๆเลยป่ะคะหรือว่า หมูเทียมเหรอคะพี่ขายหมูเทียมพี่อยากกินสาวเทียมไหมคะ ดิสาวเทียม
เฮ้ย เอ้ยเอาแก
ตอนนี้ก็ครบหมดแล้วใช่ไหมคะขั้นตอนต่อไปก็คือกลับไปร้านกลับไป เช็ดคงเช็ดไข่นู่นนี่นั่นอ่ะต้องรีบไปเลยเพราะเดี๋ยวลูกค้ามาใช่ไหมคะไป โอ้ดอกปวดขาไปหมดเลย ถ้าเรื่องก็ปวดแล้วอ่ะ ต้องล้างอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมคะตั้งตรงไหนก่อนตั้งตรงไหน ใครจะทำอะไรบ้างมันมีหลายหน้าที่นะ
ก๋วยเตี๋ยวไหม
อ่ะพี่เอ็มก๋วยเตี๋ยวไปหมวยเสิร์ฟโต๊ะซี
มี3โต๊ะค่ะร้านเนี้ย
ลวกไหนคะ อ๋อเราต้องลวกทิ้งไว้เหรอคะ อะไรอีกปะ โอเค
ก็สุกมันก็จะขาว
สุกมันก็จะขาว หน้าเนอร์กูลงมาอยู่ค้างหมดแล้วมั้ง
อ๋อแกะก่อน
แล้วเหลือหางไว้หน่อยนึงนะคะ
ค่ะ
ลองทำดูไหม
ได้ค่ะ
บางตัวก็ไม่มีขี้นะ
อืม
เขาเอาความสวยงามของหาง เวลาไปผัดหางมันจะแบบว่าไว้ดึง
อืม
เวลาเรากินมันจะได้แบบว่า
ค่ะ
ปริมาณนี่คือกะเอาเหรอคะคุณแม่
ประมาณ150 ซีซี
อ๋อ
แล้วเราก็ใส่นมข้น
นมข้นปริมาณเท่าไหร่คะ
นมข้น30ค่ะ
อืม
ก็ นม จืด30เหมือนกัน
อ๋อต้องมี ปั่นด้วย
ปั่นฟองค่ะเพื่อความสวยงาม
อืม
แค่นี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้
อ่ะต่อไปคือรอลูกค้า มามึงอยู่ร้านไหนเนี่ย
วันนั้นออกมาใครทำผัดไทย
เอาจริงกูเนี่ยเหมาะก๋วยเตี๋ยวสุดแล้ว
ใครออกคนแรกทำก๋วยเตี๋ยวใครออกคนที่สองทำผัดไทยคนที่สามทำน้ำ
ไม่กูอยากทำก๋วยเตี๋ยว ชุบชุบชุบ
อ่ะ
ชุบชุบ
หนึ่งสองสาม
อ่ะกูออกกูก๋วยเตี๋ยวจบ
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
ผัดไทย
อ้าวน้ำไปเหมือนเดิม
ไม่ต้องลุงยกเป่ากันทำไม
ร้านใครร้านมาเลยรับเองเสิร์ฟเอง
พี่จ๋า
พี่ร้านนี้เป็นกระเทยอย่าเข้ามา
กินผัดไทยปะจ๊ะพี่จ๋า เขาเรียกลูกค้าอย่างนี้ป่ะ เราไม่ต้องเรียกใช่ไหมคะเดี๋ยวลูกค้าเข้ามา
ไหนพูดงี้ดิไหนพูดงี้ไอ้น้อง
ไปน้อง
เอาผัดไทยเปล่า
เอาอะไรเปล่า
เนี่ยเหมือนเลย มึงเดี๋ยวนี้เวลาการขายของไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องขายเป็นหน้าร้านอย่างเดียวเขามีออนไลน์ด้วยถามอีนิวดิใช่ป่ะ
ใช่ อ่ะใช่มึง คือแบบโอเค
ไม่ใช่มึงไม่ใช่อีนิวมึงไม่ใช่อีนิวอีนิวอยู่นี่ ไม่ใช่
ลุกไปลุกไป
มึงไม่ใช่อีนิวมึงคือผัวอีนิวค่ะ แหวนโก
พี่ขโมยพี่ขโมย
มึงอีเกสเอ้างงไปหมดแล้วอ๋อ
กู
ร้านเนี้ยมันจะมีความยุ่งยากหนึ่งคือเตรียมอาหารเพราะว่าเขาอาหารเขาสดใหม่ทุกวันสองเราก็จะสั่งอาหารใน
ใช่
LINE MAN ด้วยเขาจะมีกลุ่มมีอะไรของเขาก็ต้องมีขี่ไปส่ง
จริงเหรอมีไลน์แมนด้วย
อะไรถ้าสมมติเดลิเวอรี่เข้าใครจะไปส่ง
ด้วยกันทั้งหมดไม่ได
อัตตาพ่อมึงได้จับมาสิถ้าเขารู้ว่าถ่ายรายการอ่ะก็เอามอไซค์อ่ะไว้บนหลังมึง
้ แล้ว
แล้วก็นั่งมึงไป เหมือนรถพ่วง
เออ ได้อีก ด้วยเหรอ
กูนั่งเฉยๆแล้วอะไรกูอะ
เก่งจริงๆกับผู้หญิงเนี่ยมึงเนอะไอ้หน้าตัว
กระเท ยกระเทย
ไอ้หน้าตัวเมียไอ้ผู้ชายหน้าตัวเมีย
หน้ามึงก็เหมือนลิงไอ้เหี้ย
เออใช่
มึงก็เหมือนค่ะอีเอม
มึงก็เหมือนสุดค่ะ
มึงอะ
สวย
เนี่ยก็คือจริงๆอะร้านเนี้ยมันต้องแบบเสร็จแล้วแต่ตอนนี้ที่รอก็คือลูกค้าไปรอเถอะไปรอลูกค้ามา
ไป
ไม่เรียกลูกค้าหน่อยหรอ
มาดิมึงทำงี้ดิทำเหมือนหน้าเอโซ่อะ
ไปดิไปดิไปดิเดี๋ยวกูไปเรียกลูกค้า ไหนไปงั้นเลยเหรอ
ขนมปังน้ำมัน
เออทำปั๊มน้ำมันอะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปดิเร็วยืน ยืนไปยืนให้สุดอุ้ยลมหมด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 
ค่ะอุ้งอยู่กับที่
มึงมาลองว่าไงอีสัตว์
สวัสดีค่ะคุณท่านรับประทานอะไรดีคะกลางวันนี้ ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะเขียนไงคะ ปอเปี๊ยะ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรบอกมาแล้ว
เฮียอ้วนเฮียอ้วนแป๊บนึงอะพี่น้องเพิ่งเข้ามาทำงานโอ้โห ไอ้เปียกเร็วหน่อยเฮียอ้วนแป๊บนึง
เอาอะไร
ผัดไทยกุ้งสดหนึ่ง
อ่ะมา
บะหมี่ต้มยำหนึ่งมะนาว ชามะนาวกูขายเองนี่หว่าชามะนาว หนึ่งกับ ก็เป็นสองป่ะคะ
หมูต้มยำบะหมี่ถามเขาเอาแบบสุกหรือไม่สุกบะหมี่อ่ะ แล้วก็
ก็ใส่กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว อ่ะ
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันเยอะไหมคะกินกับบวย
พวกกุ้งก่อน
พอไหมคะ แม่แม่แม่ <laughs> โอ้ยน้ำมันกระเด็น น้ำอันนี้คือเป็นน้ำ
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
น้ำตาลปี๊บ
อ๋อ
คุณแม่บอกหนูทำให้นะคะ
โอ้ยหก
น้ำตาล2แก้ว น้ำตาลแก้วละ2แล้วก็ใส่มะนาว
มะนาว
แก้วละ2
อ๋อแก้วละ2ซี่ ละลายหมดแล้วค่ะคุณแม่
หมูสับ ผักโรย
ก็ผักโรยใส่พริกไทย ใส่หมดนั่นเลยค่ะ
เฮ้ยหล่อจังเลย
ใส่เส้นเลยใช่ไหมคะเยอะไหม กระจุกมือหนึ่งอันนี้คือเส้นจันทร์ที่เราไปซื้อกันมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องผัดให้แห้งๆก่อนใช่ไหมคะ
ให้เส้นมันสุก
แบบนี้ถูกไหมคะ อุ้ยน่ากินมาก นี่หนูทำเองเลยนะ
ตีไข่แตก
อ๋อ อ๋อให้มันแผ่ออกไปใช่ไหมคะ
ไข่น้ำสบายสุดนะ
ไข่น้ำสบายสุด
อุ้ยมันจะพอดีเลยนะคะคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
โต๊ะไหนคะโต๊ะไหนโต๊ะไหน นี่ค่ะ แบ่งกันกินเหรอคะตังค์ไม่พอหรือว่าไง สั่งไปแล้วเหรออ๋อโอเค อ้าวเอาอะไรคะ อ๋อตายแล้วบ้านไม่มีข้าวกินกันไง
อันนี้พิเศษ
โอ้ยอย่าจับตูดดิเฮ้ย เอ้ยอันนี้พิเศษไหมคะ พิเศษไอ้นี่ไงผักชีไงผักชีถูก
มาแล้วค่ะ เฮ้ยหนูทำเองเลยนะ
หล่อนะเนี่ยพ่อค้าร้านเนี้ย
ดอก
เย่
ค่ะแก้ว
ครับ โอ้ยสวย
อันนี้ค่ะใหญ่โฟ
โต๊ะไหนคะ
ตัวนู้น
ใหญ่โฟโต๊ะ17ค่ะ เอาให้มันดูเยอะๆไว้ก่อนไง
ไอ้อ้วนแล้วเย็นนี้มึงเตะบอลกี่โมงเนี่ย
เร็วๆดิเจลูกค้ารอแล้วเจ
ลูกชายฉันนะทีแกฉันนะไม่อยากจะพูดหรอก
ไม่เอาการเอางานเลย
ตกเย็นก็เล่นบอลกับไอ้พวกไอ้บาสข้างบ้านมัน
ไอ้บาสที่อ้วนๆนะเลย
บาสที่อ้วนๆนะ บวชเรียนก็ไม่บวชฉันละเหนื่อยใจ
ให้เรียนก็ไม่เรียนจะเอาแต่เมีย
เอาแต่เมีย อีก้อยข้างบ้านท้องไป2 คนละฉันละปวดหัว
ฉันละสงสารจริงๆมีลูกแบบนี้
เป็นกระเทยก็ไปเป็นนักมวยซะฉันละปวดใจจริงๆแม่ก้อยเอ้ย
ดูสินะแม่ด่ามันก็ไม่ยอมฟัง
มันไม่ฟังฉันสอนหรอกพี่ ฉันสอนฉันเหนื่อยฉันปวดหัวฉันทำแต่งานวันๆนึงอะ
น่าหนักใจแทน
น่าหนักใจแทนโอ้โหพี่จ๋า
เลี้ยงกันเป็นผู้ชายแท้ๆก็ไปเป็นกระเทย
เป็นกระเทยผิดเพศวิปริตฉันละปวดหัวฉันอายพี่ ฉันละอายเขา
นี่กูโดนอยู่เหรอ อ้าวจริงเฮ้ยเด็กเหี้ย
เนี่ยเห็นไหมพูดคำไม่ตกฟ้ามันเถียงฉันละพี่เอ้ยฉันเหนื่อยเหนื่อย
ด่ามันไม่ได้ด่ามันก็ซ้อมเอา
มันก็สู้เอาสู้เอา มันดื้อไอเด็กคนนี้ลูกชายฉันก็มีอยู่คนเดียว
ลูกชายชื่ออะไรนะ
ปิง
พอมาอยู่กรุงเทพมาเป็นกระเทย
เป็นกระเทย
ออกแนวตุ้งติ้ง
พูดตรงฉันอายฉันอายคนติดกิ๊บไว้นมทำตัวเป็นกระเทยตุ้งติ้งตั้งแต่เด็กที่พี่เห็นนั่นแหละจ้า มันเหมือนผู้ชายจะตายพี่ดู
นี่ลุงกัดกูก็อยู่เหรอ
ไม่ได้จะกัดเลยเพื่อน
มึงคนแรกกูตอบ
แล้วมันแต่งหญิงอะพี่ดูมันไม่เกรงใจจรมันเลยนะเห็นปะ
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงกูขอเสิร์ฟก่อน
เมื่อกี้มีชะนีขับรถผ่านเฮ้ยมึงเธอเที่ยวไทยบอกไม่ใช่กูก็วีนวีนวีนเห็นพ่อค้าแซ่บ มึงยืน บอก มาคนเดียวเหรอครับ
สองคนมั้งไอ้เหี้ย
เอ้าอ้าวอ้าว
มึงมาทำไมกันเนี่ยสองคนมึงเนี่ยเกะกะมาก
ถีบมันดิ อยากถีบให้มันหล้มหน้าถลอกเลยเดี๋ยว ถีบมันเลย
กลับไปมึงสองคนนะไป มาทำไมน่ะ
หลังไหนหลังนี้เหรอ มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
120 บาทค่ะ
120 บาทค่ะ
อันนี้ขี่รถมาไกลขนาดไหนทำไมหน้ายับหมดเลยอ่ะ
อุ้ยแรงมาก
แล้วนี่ ขี่มาเอาปากอมลมหมดเลยตัวพองมาเลยเนี่ย
ตรงไหนจ๊ะ
นี่ไงช่วงนี้ไง
หูกลากหูกลากกลากกลาก
สวัสดีค่ะ 40 บาทค่ะ ถูกปะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวมาส่งค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมาส่งค่ะ
1,762 บาท ใหม่ดาวิกา40จ้า ขอบคุณนะคะน้องไปไหนอ่ะเหลม จัดเลยจัดเลย มึงให้ควยใครมึงให้ควยใครอ่ะมึงให้ควยใคร
มึงลงมาก่อนดิมึงลงมาก่อน
ให้ควยใครมึงให้ควยใคร ผิดที่แล้วผิดที่ปีนไปแล้วตำรวจมาปีนตำรวจมา
นี่แหละกูทำอย่างนี้แหละ
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง
มึงจำไม่ได้ไงอย่ามาหาเจ๊เนี่ย
มันอิจฉาไงก็มันชินกับอะไรแบบนี้ไงตอนสมัยอยู่บ้านนอกมันก็ตบเขาไปทั่วอะไรเอ็มอ่ะ
มึงพูดอะไรไม่จบเหรอมึงไม่จบเหรอมา
โอ้โห โง่เก่งเหรอ เอาดิ
โธ่เอ้ย
ให้มันสตาร์ทรถตามเราไม่ทันไงเทคนิคกู
พอละ กลับเถอะ
อย่านะอย่านะ
มึงปากดีอีกไหมยืนแบบเป็นตัวแม่สมัยก่อนตอนที่เราอยู่โรงเรียน
กูขับท้าย
มึงจำหรือยัง
หน้าดีๆเวลาขอโทษอ่ะ
มันภาพจำมันวะ คือมึงชอบอะไรกันแบบนี้แหละสมัยก่อนอยู่บ้านนอกอ่ะกูรู้ ตบตีเขาไปทั่วหมด อีกะลีแก
มึงอีกแล้วเหรอเมื่อกี้มึงว่าอะไร
วันนี้ก็เหนื่อยมากนะคะไม่คิดว่าขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยส่งเดลิเวอรี่จะเหนื่อยขนาดนี้
เหน็ดเหนื่อยนะ ไม่มันเป็นเพราะว่าเขาทำหลายๆร้านรวมกันด้วยมันก็เลยต้องแบบรายละเอียดมันเยอะนะต้องแยกประสาทอ่ะ1บินอ่ะคือประมาณ3ล้านอ่ะต้องแจกแจงไงดีถ้าสมมติเอาจริงข้ามด้วยกันคือตบกันได้จำไว้เลยนะขายของกินอ่ะดีที่สุดเพราะว่าคนมันแดกทุกวัน
ใช่
คนมาแดกทุกวันอะขายเสื้อผ้าอีกดอกอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เปลี่ยนครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ขายก๋วยเตี๋ยวมันแดกทุกวันแต่สิ่งที่ต้องคำนึงคือทำเลอย่างทำเลตรงนี้ถือว่า work เพราะตรงนี้เป็นร้านต้นไม้หมดอย่างน้อยขายต้นไม้ไม่ได้มึงเดินมากินก๋วยเตี๋ยวแน่
ใช่
ก็ข้างในมีหมู่บ้าน
ๆมีหมู่บ้านอันนี้ก็คือทำเลดีเชิญเจ้าของร้านมาว่าจะเป็นไง
แม่มาค่ะ
แม่เปิดมาหลายเดือนแล้วเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพที่สบายไหมคะหรือว่าลำบากยังไง
ก็สบายนะอยู่ได้
ก็เป็นอาชีพที่อยู่ได้ค่ะถ้าขยันอยู่ได้
เนาะ เนาะทุกอาชีพแหละถ้าขยันก็คืออยู่ได้
ใช่ ถ้าขยันอยู่ได้เลย
รายได้อย่างเงี้ยคุณแม่
รายได้
เรื่องรายได้
วันหนึ่ง1,000 2,000นี่ได้อยู่แล้วแน่ๆ
อ๋อ
แต่ละร้านนะ
อ๋อแต่โอ้
แต่ละร้าน
เยอะนะแต่ละร้านน่ะ
แต่ถ้าขายดีก็วันหนึ่งร้าน 3,000 กว่า
ถ้าขายดี ใช
อ๋อ่ มันก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ใช่ไหมคะก็ถือว่าเลี้ยงครอบครัวได้
ใช่ ครอบครัวได้เลย
พวกหนูได้มาลองมาทำแล้ววันนี้หนูจะให้คะแนนตัวเองฟังนะคะการให้คะแนนตัวเองคือให้คะแนนตัวกูเองอ่ะไม่ได้ให้แบบ
ไม่ให้คะแนนอาชีพ
ไม่ได้ให้คะแนนอาชีพให้คะแนนตัวเองว่ามีความอดทนมากน้อยแค่ไหนถ้าสำหรับตัวเอ็มเองสำหรับอาชีพนี้นะเอ็มให้8เลยมันสนุก
สนุก
เราถือว่าสนุกอะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ไงในเรื่องของผลกำไรแต่ถามว่าให้ลองทำกูถือว่าสนุกชอบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะอีปิงอะ
ของกูให้6ทำได้หมดเลยแต่ถ้ามี Delivery คือตัดเลยเหนื่อยจริงเหนื่อยจริง Delivery อ่ะให้ประมาณนี้แหละพอ
นี่ว่ะ
ถ้าในตัวของน้ำชงเลยนะให้10พอสนุกแต่ถ้าเกิดเป็นเดลิเวอรี่เลยให้2พอ กลัว
เดลิเวอรี่ก็ได้แค่ แต่ถ้าเรายืนอยู่ข้างหน้าเราสนุกแน่เสิร์ฟอยู่ในร้านแต่ถ้าได้ออกไปข้างนอกคือคะแนนโดนตัดออกไปหมดเลย
เพราะมันร้อนด้วยแล้วก็แบบหาบ้านไม่เจอด้วยหมู่บ้านมันใหญ่อะ
ตามนั้นถ้าสมมุติว่าใครที่อยากทำอาชีพแบบร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำชงร้านผัดไทยเนี่ยก็คือลองศึกษาก่อนเนาะแต่จริงๆร้านเนี้ยคือเขาใส่ใจทุกรายละเอียดเจ้าของร้านคือเดินซื้อเองไม่ได้แบบฝากคนครัวไปทำอะไรอย่างเงี้ยคือเขาซื้อเองทั้งหมดก็จะได้วัตถุดิบที่แบบตรงที่เราอยากได้คือวันนี้พวกหนูที่มาป่วนคุณแม่3คนหนูก็มีเงินรางวัลจากรายการเล็กๆน้อยๆนะคะให้เป็นกำลังใจในการประกอบอาชีพต่อค่ะ ขอบคุณนะคะฝากร้านด้วยฝากร้านแม่ฝากร้านหน่อยร้านอยู่ตรงไหนคะ
ขอฝากร้านทีละเส้นไว้ด้วยนะคะร้านเราพิกัดก็อยู่ถนนสุเหร่าคลองหนึ่งค่ะปากซอยไทยราชอร่อยทุกร้านค่ะ
ใครมาซื้อต้นไม้ก็แวะมาทานได้
ใครมาซื้อก๋วยเตี๋ยวก็แวะซื้อต้นไม้กลับไปทานด้วยโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่างมึงอะไข่เบอร์หนึ่งอย่างอีปิงไข่อะไรรู้ป่ะ
ไข่ม้า
ไข่กระเทยไข่ม้ากระเทย
ถ้าพี่ตอบถูกหนูเหมาไข่แผงหนึ่งอันนี้ไข่เบอร์อะไร56ครับ
มึงก็ดูเป็นผู้ชายเลยอ่ะ ป้าเองเนี่ยก็คือทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงครอบครัวอย่างก็มีไอ้บอยเนี่ย ส่งเขาเรียนก็ติดยาก็เอาไปทำก็ท้องก็เย็ดหมดแหละเด็กผู้หญิงแถวนี้บอยก็รับจบหมด ลูกชายคนเดียวของแม่
ภูมิใจ
แม่ภูมิใจนี่ก็พ่อเขา
ลองไว้เผื่องานในวงการบันเทิงไม่ค่อยมี
หน้าใหม่มันก็เยอะเหลือเกินช่วงเนี้ย
ก็เยอะรายการใหม่ก็เยอะเดี๋ยวนี้ตามใจเอ็มนูเดิลฝากไว้ด้วยนะคะ